วันนี้ก็จะมารีวิวตัวกาวตู้เชื่อมนะครับ ซึ่งปัจจุบันผมใช้เป็นแบบคีมหนีบอยู่ เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนเป็นแบบแม่เหล็กนะครับ ซึ่งตัวแม่เหล็กตัวนี้นะครับ ก็ค่อนข้างดูดได้แน่นนะครับ อันนี้ผมลองเทสดูละ จากนั้นผมก็จะทำการรื้อในส่วนของตัวเก่าออก ตัวที่เป็นคีมหนีบ เพื่อที่จะเอามาติดตั้งกับตัวกราวแม่เหล็กที่ผมซื้อมาใหม่จากนั้นก็จะทำการหมุนน็อตด้านบนออก แล้วก็คลี่สายกาวเป็นเหมือนรูปตัว วี แล้วก็ยัดเข้าไปกับตัวแท่งทองแดงแม่เหล็ก จากนั้นก็ใช้น็อตที่เราหมุนออกมาเมื่อตอนแรกหมุนเข้าไปทีนึง แล้วก็ทำการล็อกให้แน่นก็เวลาที่เราจะทำการเชื่อมทุกครั้งนะครับ ก็ให้ดูที่ตรงแท่งทองแดงตัวกลางนะครับ จะต้องสัมผัสกับตัวเหล็ก อันนี้ก็จะเป็นการทดลองที่ผมเอาไปลองดูว่าแม่เหล็กมันจะยึดติดแน่นหรือเปล่าเมื่ออยู่บนตัวเหล็กนะครับ เดี๋ยวมาทดลองเชื่อมดูนะครับ ว่าจะยังเชื่อมได้อยู่หรือเปล่าก็ถือว่าโอเคเลยในระดับหนึ่งนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ